สวัสดีครับสวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มาอัปเดตล้อมือสองอีกแล้วนะครับวันนี้มีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดครับ อันนี้จับไว้พี่หน่อย ห้าชุห้าชุ เดิน เดี๋ยวพี่พา ชมก่อนแป๊บนึงพาลูกค้าเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ ไปปิดปั๊มลมให้พี่หน่อย สวัสดีทั้งเก้าท่านครับสวัสดีครับ พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ นะอะไรนะผมถ้วยเหรอครับ <laughs> อ่ามีทั้งห้ารูแล้วก็หกรูครับวันนี้นะ สวัสดีทั้งสิบเจ็ดท่านครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณครับล้อมือสอง ห้ารูและหกรูครับสำหรับใครที่ถามเข้ามาเยอะครับวันนี้ห้ารูสิบแปดล้วนๆเลยฮะ สวัสดีพี่บอยครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับสวัสดียี่สิบสอง ยี่สิบสามท่านครับ อ่าสวยๆงามๆกันเลย มีตั้งแต่หลักพันจนยันหลักหมื่นนะครับนี่ นี่ทีเด็ดนะครับสองชุดสุดท้ายบอกเลยทีเด็ดมากสภาพใหม่เอี่ยมเลยฮะ ใหม่เอี่ยมเลยยางโคตรสวยนะครับสองชุดสุดท้ายนะแล้วก็ชุดสุดท้ายทีเด็ดนะครับชุดสุดท้ายเนี่ยตามดูกันนะชุดสุดท้ายนะ ล้อมือสองสภาพดีครับยางโคตรดีเลยพี่ ยางปียี่สิบเอ็ดนะ อ่าปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นเลยยางโคตรแจ่มนะครับนี่หกรู ดูสภาพครับนี่ยางใหม่ๆเลยฮะอ่า ยางใหม่ๆกันเลยฮะ พาดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนปียี่สิบเอ็ดหรือปียี่สิบวะ น่าจะครั้งปียี่สิบนะตัวนี้ อืม สักครู่ อ่าปีปียี่สิบครับตัวนี้ยางใหม่ครั้งปียี่สิบ อ่า ดูครับสภาพแจ่มๆแน่นอน วันนี้มา รีวิวครับทั้งหมดอ่าห้าชุดครับสายเวล แทบจะล้วนๆเลยครับสายเวลสามชุดนะครับแล้วก็ ที อี ที อี มี อาร์ พี เอฟ วัน ครับ ที อี ด้วยอ่าห้าดู ตอนนี้มีเพลินๆแน่นอนครับดูเพลินๆแน่นอนนะครับ ก็ระหว่างรอรอคุณผู้ชมอีกสัก สองนาทีครับขออนุญาตพาเดินทัวร์สักสองนาทีนะฮะ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีฮะสวัสดีฮะ พรุ่งนี้วันแม่นะครับพรุ่งนี้วันแม่นะครับ เรามีโปรให้เลยนะครับเด็ดๆเลยครับพรุ่งนี้ มาตำกันได้นะครับล้อใหม่ยางใหม่ร้านเราครับจัดให้ครับโปรวันแม่ลดไปเลยนะครับ พรุ่งนี้เอาไปเลยครับ สามพัน นะครับใครที่ดูอยู่นะครับวันแม่นะครับโปรวันแม่มาเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับลดทันที สามพัน บาทท้ายบิลเลยนะฮะ สามพัน บาทท้ายบิลเลยนะฮะ อ่าปกติ สองหมื่นหกพัน อย่างเงี้ยนะพี่พรุ่งนี้มาจ่าย สองหมื่นสามพัน นั้นเองฮะ แนะนำล้อรีโววิโก้แชมป์หน่อยครับอ่าพี่เอาเป็นล้อเดิมหรือว่าใส่เป็นประมาณแนวไหนเอ่ย เดี๋ยววันนี้ก็ดูขอดูมือสองก่อนนะครับถ้าเกิดว่าแนะนำตัวไหนสวยนะครับฝากคุณพี่นะครับเข้าไปที่ Facebook เอ่อแฟนเพจครับดูย้อนหลังหรือว่าถ้าจะแจ่มๆเลยเข้าไปที่ช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์เลยว่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีโปรโมชั่นเพียบแน่นอนนะอ่าฝากดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ สวัสดีครับมาสองนาที ครบแล้วล่ะนะสี่สิบสองท่านสี่สิบสองคนดู กำลังดีราคาหลักพันยันหลักหมื่นนิดๆครับบอกไว้เลยครับ สุดติ่งนะฮะสุดติ่งกระดิ่งแมวฮะ จัดให้ครับสุดจัดประหลัดบอกครับขนาดประหลัดลาออกแล้วตามยังมาบอกถึงร้านเลยฮะว่าร้านนี้แม่งก็สุดนะครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ อ่าฝากไปด้วยครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดนะครับ โอเคครับ นะ ไม่ต้องกดนะ โอเค ดูหน้าค่าตากันหน่อย สวัสดีครับผมก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะวางอันนี้ก่อน อันนี้มีล้อมือสองครับ ห้าชุดห้าชุดแจ่มๆเลยอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับชุดนี้ก่อนเลยแล้วกันตัวนี้ TE สามสิบเจ็ด นะครับ เก้าครึ่งสิบครึ่งครับตัวนี้งานดีด้วยนะเป็นงานไทยนะครับงาน อ่าโปรแม็กครับนี่งานโปรแม็กล้อแท้งานไทยอ่า ดูดูสติกเกอร์หน่อยอ่าล้อแท้งานไทยล้อมือสองครับล้อมือสองนะ ล้อมือสองล้อสภาพโอเคครับอ่า แต่ว่ายางไม่ค่อยสวยครับต้องต้องเรียนลูกค้าอย่างนี้ก่อนเทิร์นมาตามสภาพนะครับชุดนี้ไม่ต้องพูดมากครับล้อมือสองนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาไปเพียงไลฟ์สดนะครับใคร เอฟ ในไลฟ์สด หกพัน บาทครับ หกพัน บาทเท่านั้นนะอ่าใครอยู่ในดูในไลฟ์สดนะครับ หกพัน บาทเท่านั้นนะ หกพัน บาทดูของแถมด้วยครับราคาต่อไปนี้ หกพัน นะครับอ่าทุกๆชุดนะครับจะบวกของแถมให้นะครับพร้อมจัดส่งด้วยนะครับราคานี้เฉพาะไลฟ์สดนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ หกพัน บาทเท่านั้นครับไม่ต้องพูดเยอะครับล้อมือสอง หกพัน บาท ครบดุม อ่าผมจะพูดอ่าของแถมแค่ชุดเดียวนะครับชุดอื่นๆคือแถมเหมือนกันนะฮะชุดอื่นๆคือแถมเหมือนกันนะครับก็คือ ข้อเบรกหนึ่งคู่นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ ล้อที่เป็นหกรูนะครับเฉพาะล้อที่เป็นหกรูนะครับข้อเบรกให้สี่ล้อนะครับสองคู่นะครับอ่าเลือกสีได้ครับแล้วก็น็อตล้อให้ยี่สิบสี่ตัวหรือว่ายี่สิบตัวนะครับเลือกสีได้เหมือนกันครับแล้วก็ รถรุ่นไหนนะครับที่ใช้ปลอกกันสั่นครับของเราแถมไปอีกหนึ่งคู่ครับ อ่าแล้วก็ฝากสติกเกอร์สวยๆอย่างนี้ กลับไปด้วยนะครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะอย่างชุดนี้เปิด หกพัน ครับของแถมตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะใครที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นครับจบไลฟ์สดราคาเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะฮะอ่าจบไลฟ์สด หกพัน วันนี้ หกพัน อ่ะดูสภาพยางก่อนดูสภาพยางชุดแรกก่อน หกพัน ของแถมก็ สองพัน แล้วครับเท่ากับล้อโอ้โห สี่พัน เองฮะหาที่ไหนได้ครับที่นี่เลยครับล้อมือสองราคาดีบอกไว้ก่อนครับชุดนี้ยางแค่พอใช้งานนะคุณลูกค้าเนาะก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ หกพัน บาทถือว่าโคตรคุ้มครับราคานี้พร้อมจัดส่งพร้อมของแถมนะคุณพี่นะอ่า มาดูชุดที่สองครับชุดที่สองนะ ชุดนี้พร้อมใช้งานครับล้อไม่ซ่อมไม่ ไม่ซ่อมนะครับก็คือมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับล้อตัวนี้ อาร์ พี วัน ครับ ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่ครับล้อกว้าง เก้าจุดห้า ด้านหน้าด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า ครับวันนี้คู่ยางขนาดยางด้านหน้านะครับผม สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ครับอ่านี่คือคู่หน้านะคู่หน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็สูงขึ้นมาหน่อยนะฮะก็เป็น สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ ครับ อาร์ สิบแปด สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบแปด ปียางปีอะไรเอ่ย อ่าตรงนี้ไงปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้านะ ชุดนี้ใครดูไลฟ์สดอยู่นะครับพร้อมของแถมเลยนะครับพร้อมจัดส่งครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับอ่าดูพร้อมอ่า ไลฟ์สดพร้อมของแถมพร้อมจัดส่งครับจบไลฟ์สดวันนี้ครับราคา แปดพัน บาทครับ อ่าขณะนี้เวลา เลทไปให้อีกนิดหน่อยเนาะเผื่อคุณผู้ชมกำลังทำงานอยู่นะครับก็ ประมาณหกโมงครับเลยเวลาหกโมงไปจาก เจ็ดพัน ขึ้นเป็น แปดพัน นะฮะเนี่ยชุดเมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกพัน บาทโอ้โห หกพัน บาทนะครับ TE สามสิบเจ็ด นะ ก็ตัวนี้ อาร์ พี วัน เก้าครึ่งสิบครึ่งครับล้อมีรอยบ้างนะครับพาคุณผู้ชมมาดูหน่อยมีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะฮะอ่าเป็นล้อมือสองนะครับคุณลูกค้านะอ่ารับได้รับสภาพได้ก็ทักเรามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจหรือว่าอ่าช่องทางไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวอ่าจบไลฟ์สดจะมีแอดมินกับทีมงานของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีโทรกลับนะฮะ อ่ามีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะเดี๋ยวมาดูล้อก่อน อ่ะเดี๋ยวดูวงนี้ดูทุกวงเลยดีกว่าอ่า เจ็ดพัน บาทฮะไม่พูดเยอะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ พร้อมของแถมพร้อมจัดส่งนะครับ อ่าห้า อ่าดูอีกหนึ่งวงหน่อยวงสุดท้ายเนี่ยอ่า ดูอีกหนึ่งวงอ่า มีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับผม ในส่วนของยางนะครับยางก็ พร้อมใช้งานเลยครับยางนะเดี๋ยวดูคู่ ยางทีละเส้นเลยอ่าดูเส้นนี้ก่อน คู่หน้าสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ครับคู่หลังสอง หก ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับอ่าดูทั้งสี่เส้นเลย อ่าสามเส้นไปอ่าอีกเส้นหนึ่งมาดูทางนี้ก็ได้มา นะดูทางนี้ ก็ขายตามสภาพครับราคาถูกมากๆเลยครับอ่าซ่อมบอกซ่อมไม่ซ่อมบอกไม่ซ่อมนะฮะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับรับได้ขายครับรับไม่ได้เลื่อนผ่านนะฮะ งานดูอีกชุดหนึ่งมา ราคานี้พร้อมของแถม เจ็ดพัน บาทอ่าตัวนี้สำหรับรถเก๋งใส่ได้นะครับรถกระบะใช้ดีใช้ได้ใช้ดีนะครับตัวนี้ทำไมถึงว่างั้นนะครับตัวนี้เป็นล้อของเลนโซ่นะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้อ่าล้อกว้างแค่เจ็ดนิ้วเองนะครับตัวนี้ขอบสิบแปดกว้างเจ็ดทั้งสี่ล้อนะครับกว้างเจ็ดนิ้วทั้งสี่ล้อนะครับอ่า เจ็ดทั้งสี่ล้อป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึก ดูไม่ผิดน่าจะมันเจ็ดนะ เจ็ดนิ้วนี่ก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดทั้งสี่ล้อแหละ สักครู่นะครับคุณลูกค้า อ๋อเจ็ดนิ้วกับเจ็ดนิ้วครึ่งครับด้านหน้าด้านหน้าเจ็ดนิ้วด้านหลังเจ็ดนิ้วครึ่งนะฮะโอ้โห วันนี้ล้อขอบสิบแปดล้วนๆเลยครับชุดนี้ควบยางดีสโตนครับดีสโตนครับขนาดยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้านะครับ อาร์ สิบแปด ครับสอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด เก๋งใส่ เก๋งใส่ได้นะครับ กระบะ ใช้ดีนะครับตัวนี้เนาะยางรู้สึกจะเป็นปีสิบแปดนะฮะตัวนี้ ดีสโตน อ่าปีสิบเก้าครับโอ้โหปีสวยด้วยนะ ปีสวยด้วยนะครับปีสิบเก้าครับดูดอกยางครับดูดอกยางดูล้อก่อนดีกว่าอ่ะดูล้อสภาพล้อทั้งสี่ล้อนะ อ่าลูกค้าดูสภาพล้อทั้งสี่ล้อ อ่ะ โอ้โหสวยกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่า ชุดนี้ใครได้ไปคุ้มเหมือนกันนะครับนี่ดูยางก่อนครับเดี๋ยวขอเปิดราคานะ สภาพล้อสภาพยางสวยนะครับสภาพล้อสภาพยาง อ่าดูสภาพยางครับโอ้โหยังดอกเต็มๆเลยนะฮะ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ครับสี่เส้นครับ สภาพดอกเหมือนอย่างนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับคุณลูกค้านะ เส้นที่สองนะครับ อ่าดูเส้นที่สามข้างล่างหน่อย เส้นล่างนะครับอ่าเส้นที่สาม ครับเส้นที่สี่นะเส้นที่สี่ เส้นที่สี่โอ้โหสวยครับล้อ ล้อสวยยางสวยนะครับก็ชุดนี้เปิดไปเท่ากันนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับพร้อมของแถมให้ด้วยนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็มีใครทักทายมาอ่ะ ได้นะ
มียางชุดแรกปีอะไรพี่
ยางชุดแรกเป็นปีสิบเจ็ดนะครับยางชุดแรกคุณพี่เป็นปีสิบเจ็ดครับแต่ว่าไม่ค่อยสวยนะ อ่าเดี๋ยวมาไล่ตอบคอมเมนต์อีกทีนึงเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเนาะมาชุดที่สี่ถัดไปเลยครับชุดที่สี่นะครับชุดถัดมานะครับ ตัวนี้สิบครึ่งปะเดี๋ยวอ่าโหวางงี้เดี๋ยววางงี้ดีกว่าให้ลูกค้าดูแจ่มๆเลย อ่า อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อ่ะเดี๋ยวดูชุดนี้ดูชุดนี้ แจ่มแน่นอนเลยอ่ะพาลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวจัดชุดนี้แจ่มๆเลยนะ สิบแปดล้วนๆนะครับวันนี้สิบแปดล้วนๆบอกเลยสิบแปดล้วนๆครับชุดนี้เหมือนใหม่ครับลูกค้าใช้ไป ซื้อไปใช้ใช้งานน้อยมากนะครับตัวนี้ ล้อเป็นห้ารูครับตัวนี้เก้าครึ่งสิบครึ่งครับด้านหน้านะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ครับ ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ครับห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้อ เลี่ยมเลยครับขี้เกลือไม่มีนะครับล้อเลี่ยมเลยขี้เกลือไม่มีครับตัวนี้คู่ยาง เลคาโลครับตัวนี้ เลคาโลเนาะ อ่า เลโก้นะครับยางเลโก้ครับตัวนี้ อ่าขนาดยางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นไซส์ สองสามห้าครับสองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับสองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดปีสิบเก้าครับตัวนี้ ปีสิบเก้า ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นขนาด สองหกห้า สามห้าปีสิบแปดครับ อาร์ สิบแปดนะครับปีสิบเก้าครับขอขออภัยครับพูดผิดอ่าสภาพยางเดี๋ยวเน็ตพาดูยางหน่อยสี่เส้นเลยอ่า บอกไว้เลยครับรถสายจอดดอกเต็มครับไม่มีบวมนะครับ ไม่มีบวมครับไม่ต้องตะแคงเออตั้งไว้ อ่าดอกเต็มไม่มีบวมครับผมวิ่งน้อยมากนะครับรถ สี่เส้นสวยๆเส้นที่สามครับโอ้โหสวยทุกเส้นไม่มีไม่มีบวมไม่มีกินข้างนะครับเนี่ยมาดูส่วนมากหลักๆจะเป็นคู่หน้า คู่หน้านะฮะนี่ โอ้สี่เส้นบอกเลยครับไม่มี ไม่มีกินข้างแน่นอนครับผม ชุดนี้นะครับขอเปิดราคาพร้อมของแถมนะครับไลฟ์สดนะครับเอาไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งครับสวยๆเลยนะครับไลฟ์ตำหนินะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับจบไลฟ์สดราคาเพิ่มอีกชุดละ หนึ่งพัน บาทนะพร้อมของแถมพร้อมจัดส่งฟรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับชุดนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้เป็นยางใหม่นะครับให้ล้อมือสองสภาพดีครับล้อมือสองสภาพดีเหมือนใหม่ทำไมถึงบอกเหมือนใหม่ เพราะว่ายางคู่หน้าลูกค้าวิ่งแค่สองอาทิตย์ อ่าเป็นยางปียี่สิบครับตัวนี้เป็นยางปียี่สิบแล้วก็คู่หลังเป็นยางใหม่ยังไม่เคยใช้งานครับวันนี้เรามาจับยางเข้าเซ็ตล้อนะครับพอดีลูกค้า turn แค่ล้อนะลูกค้า turn แค่ล้อเราจับยางใหม่ใส่ให้ไปเลยนะตัวนี้เป็นเวล เอส วัน นะครับ เอส เอฟ วัน นะครับตัวนี้หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับด้านหน้า เก้าจุดห้า ครับลึกๆเลยนะครับนี่ อ่าด้านหน้า เก้าจุดห้า ครับด้านหลัง สิบจุดห้า ครับวันนี้ควบยางให้ครับด้านหน้านะฮะด้านหน้าใส่ให้เป็นสองสามห้า สี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับปียาง ปียางปีอะไรเอ่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต้องเป็นปียี่สิบเอ็ดสิ
ยี่สิบนะพี่เล่นนะ
เอาปียี่สิบเอ็ดนะครับเช่นนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับเส้นนี้ปียี่สิบเอ็ดนะคู่หน้าเป็นปียี่สิบเอ็ดครับลูกค้าใส่ไปสองอาทิตย์พ่อค้าก็จำ สัปดาห์ผิดแล้วมันเยอะเกินนะฮะ <laughs> ก็คู่หน้าเป็นปียี่สิบเอ็ดครับดูสภาพดอกยางครับใส่แค่สองอาทิตย์ลูกค้าบอกยางมันบางไปก็เลยเอามา turn ครับเรายินดี turn คืนนะมาเปลี่ยนร้านเรานะก็ดูครับสภาพดอกยางไหลไม่ตกข้างไม่กินนะฮะ อ่าไม่มีกินข้างปียี่สิบเอ็ดครับใช้งานแค่สองอาทิตย์นะฮะ ก็คู่หน้านี่เลยคู่หน้า เดี๋ยวให้ดูคู่หน้าฮะ นี่เลยนะครับคู่หน้า สวยๆอย่างนี้เลยครับคู่หน้าอ่ะ ดูยางก่อนนะครับไซส์หน้าเบอร์เดียวกันนะครับสองสามห้าสี่ศูนย์ครับนี่เป็นคู่หน้านะครับ ส่วนคู่หลัง คู่หลังเป็นไซส์นะครับ สองหกห้า ทับสามห้า อาร์ สิบแปด ครับคู่นี้ล้อไม่มีรอยนะครับล้อไม่มีรอยมีรอยนิดหน่อยนะครับอ่ะนิดนิดหน่อยนะครับนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับตามการใช้งานนิดเดียว เหมือนใหม่ครับลูกค้าสภาพนี้นะอ่า ล้อพร้อมใช้งานวันนี้จัดยางใหม่ให้ไปเลยนะครับหนึ่งคู่นะนี่เป็นยางใหม่ลายก็ใกล้เคียงกันนะครับนี่ ลายใกล้เคียงกันเลยนะลูกค้านะ อ่ายางใหม่สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับโอ้โหตัวนี้ปียางเป็นปี ยี่สิบครับปลายปียี่สิบนะครับแต่เป็นยางใหม่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ชุดนี้พร้อมจบพร้อมจัดส่งครับ เอาไปเพียง หมื่นสามพัน เท่านั้นครับ หมื่นสามพัน นะครับโอ้โห คุ้มมากนะครับ หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับหกรูร้อยสามสิบเก้าใส่ได้ทุกรุ่นนะครับยกเว้นนิสสันรุ่นเดียวฮะ หมื่นสามพัน พร้อมของแถมพร้อมจัดส่งจบไลฟ์สด เพิ่ม หนึ่งพัน บาท หาดูชุดนี้นะครับ อ่า สวยกันเลยครับคุ้มค่ามากเลย หมื่นสามพัน เท่านั้นเอง หมื่นสามพัน เท่านั้นเองครับโหเงาแสบตาเลยฮะเงาแสบตาเลยฮะ ก็เมื่อกี้อีกชุดหนึ่งนะครับตะกล้องเมื่อกี้พอดีว่าเพิ่งจับยางรัดใส่นะครับตัวนี้มีลูกค้าในเพจถามมานะครับเมื่อกี้นอกก่อนไลฟ์สดเมื่อกี้โทรมาสอบถามตัวนี้ เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับคุณลูกค้าครับอ่ายี่สิบห้ารู เป็นยี่สิบห้ารู ขอบยี่สิบห้ารูบายคอสมิดครับตัวนี้ คอสมิด ล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ล้อครับผม ล้อ เก้าจุดห้าสี่ ล้อ วันนี้ควบยางบางครับยางบางนะอ่าสองสี่ห้าครับสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบครับเป็นโยโกฮาม่าพาราไดซ์นะครับตัวนี้ โอ้โห Japan ด้วยนะครับตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมารีวิวให้ให้ชมนะครับสำหรับใครที่ใช้หกรูนะครับชอบสายย่อเรามีอะแดปเตอร์แถมให้นะครับ ชุดนี้ก็เกินๆไว้ก่อนนะครับเกินๆไว้ประมาณหมื่นกลางๆนะชุดนี้นะหมื่นหมื่นกลางๆ สีสันนี่สวยงามเลยครับยางเป็นปีสิบเจ็ดครับหมื่นกลางๆเดี๋ยวเราอุบอิบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนเพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะ ก็หลักๆมาทวนชุดนี้ก่อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะจ๊ะฮ่าฮ่าหนึ่งหมื่นสามพัน บาทชุดนี้ หล่อเท่เก๋ไม่เหมือนใครครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Racing นะครับตัวนี้คู่ยางบอกเลยยางดีใช้ยาวใช้ยันลูกบวชเลยฮะ เท่าไหร่เอ่ยชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทโอ้โหราคาถูกมากชุดนี้ขอบสิบแปดกระบะใส่ได้เก๋งใช้ดีอ่าเพราะว่าเป็นล้อกว้างเจ็ดนิ้วกับเจ็ดนิ้วครึ่งครับชุดนี้ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ชุดนี้ อาร์ พี วัน ครับห้ารูเก้าครึ่งสิบครึ่งชุดนี้ก็ เจ็ดพัน บาทครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองโอ้โหราคาถูกมาก แล้วก็ชุดนี้ ถูกสุดๆเลยนะครับ ที อี ตัวนี้เราเปิดหัวไปด้วย ที อี นะครับชุดนี้ ที อี สีบอลเก้าครึ่งสิบครึ่งยางพอใช้งานพร้อมของแถมไลฟ์สดนี้ หกพัน บาทนะครับก็ราคานี้ให้ก่อนหกโมงนะครับคุณลูกค้านะก็โทรมาสอบถามได้หรือทักแชทมาได้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ หกพัน บาทพร้อมของแถมราคาที่เอ่ยไปเมื่อกี้คือพร้อมของแถมนะครับ ก็พิกัดร้านครับ บางทราย อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็ร้านผมอยู่ติดเส้นถนนสุขุมวิทเลยนะครับ ขาออกชลบุรีนะครับ มุ่งหน้ากทมครับอ่ามุ่งหน้ากทมนะครับก็ ห่างจาก ไฟแดงเขาเรียกไฟแดงกาแล็กซี่บางทรายไฟแดงหัวเสือนะครับก็เลยไฟแดงมาประมาณ สามร้อยเมตรครับร้านผมอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลย แดงมาตรงนี้สามร้อยเมตรครับร้านผมอยู่ซ้ายมือนะครับสังเกตฝั่งซ้ายนะครับถ้าลูกค้ามาจากกทมลูกค้าร้านผมจะอยู่ฝั่งขวามือครับให้สังเกตป้าย ป้ายสูงๆที่บอกเป็นป้ายบอกทางครับแล้วก็หันมาฝั่งนี้เลยนะครับจะเห็นร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสองฝั่งนะครับป้ายเขียวๆสังเกตดูนะครับ ก็ไปด้านหน้าก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับมองสังเกตปั๊มปตทก่อนนะครับอ่าปั๊มปตทนะครับ อ่าก่อนถึงปั๊มปตทร้านผมอยู่ซ้ายมือนะฮะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับล้อมือสองไลฟ์สดหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ